ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ หลังจากห่างหายกันไป หลายวันนะครับ ก็มีธุระนะครับ ไปขนของเก็บของนะครับ ก็ฝนตกด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนกลับมาแล้วนะครับ ก็ ตกหนักเลยนะครับ เมื่อวานก็หนักนะครับ วันนี้ก็ตกมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ เด็กๆนะครับ มาพามาชมนะครับ ก็พามาอัปเดตอันนี้ครับ ไก่ครับ เป็นไก่แจ้นะครับ ไก่ป่านะครับ หมาเห่าอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็หยุดไข่ไปนะครับ ก็หลายวันนะครับ หลาย น่าจะประมาณสัปดาห์กว่าๆครับที่ไม่ไข่นะครับ เนี่ยครับ เป็น ไก่ป่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเขาแล้วครับ ปล่อยเขาอยู่กับ อยู่กับฝั่งนี้ครับ เพราะว่าผม เปลี่ยนพื้นที่ให้เป็ดมามาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ซ่อมแซมรั้วที่มันชำรุดนะครับ เนี่ยครับ เป็ดจะอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับ เนี่ยครับ เป็ดห่านนะครับ นี่ ก็มีรูให้ออกไปนะครับ ตรงนี้ครับโอ้ย โอ้ย กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ กินหมดไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ดูครับ ตัวตัวเล็กก็เต็มเหนียงนะครับ อาหารของเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวครับ แล้วก็พี่บุญรอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ มาฝั่งนี้นี่คือเสียงดังมากนะครับ เรา มันค่อนข้างที่จะร้องดังนะครับห่านนะครับ นี่ นี่ก็เป็ดบาบารี่นะครับ เริ่มโตแล้วครับ โตไวนะครับ แล้วก็มีที่ฟักอยู่ก็ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออก นี่ ดูครับ นี่มีน้ำให้เล่นนะครับ น้ำมีบ่อน้ำให้เล่น แล้วก็มีรูออกไปข้างนอกครับ ข้างนอกก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอได้นะครับ ที่ให้เขาออกไปหากินหญ้านะครับ ถึงคลองนู่นเลยครับ ผมล้อมไว้นะครับ นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตนกเป็ดน้ำนะครับ <laughs> นกเป็ดน้ำก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ เอาปิดไว้ก่อนเอ้ยปิดไว้ก่อน ฝั่งนี้มัน ฝั่งนี้มันน่าจะรอดมาได้หรือเปล่า หรือมันไม่ไปฝั่งนู้น เนี่ยครับ พี่กกก็กกอยู่ครับ นี่ กกอยู่ กกไข่ครับ ฝั่งนี้มีนกเป็ดน้ำนะครับ นี่พี่บุญรอดอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ไก่บ้านอยู่ นี่ครับ นกเป็ดน้ำน้อยของเรานะครับ ตอนนี้นี่เขาก็ไม่หนีไปไหนนะครับ เขาก็อยู่เนี่ยครับ อยู่บริเวณ ข้างในบ้างข้างนอกบ้างนะครับ เข้าเดินไปได้หมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะครับ ไปอัปเดตปลาดุกกันด้วยนะครับ ผมจะจะล้างบ่อนะครับ ก็คือว่าจะเอาปลาดุกออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเอากบมาเลี้ยงนะครับ กบมาเลี้ยงในบ่อปลาดุกนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับ ต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ต้องมีอบรมอีกนะครับ อบรมอีกสองวันนะครับ ก็น่าจะทำตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวทำคลิปด้วยนะครับ ทำคลิปเอาปลาดุกขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปให้อาหารก่อนนะครับ ไปดูกันว่าเขามีเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ดู นี่เล่นน้ำกันหน่อย ฝนตกเยอะนะครับตกหนักนะครับเริ่มกลับมาตกอีกแล้วนะครับฝน มาชมพี่เหินกันสักหน่อยครับนี่ พี่เหินของเรานะครับเป็นเต่าน้ำนะครับเอาอาหารไว้ให้นั่งนี่ โอ้โหตะไคร่มันร่วงลงมา ก็มีเต่าน้ำตัวน้อยอีกตัวนะ กินอาหารครับ งับงับเลยครับ แต่เต่าบกนะครับเราเต่าเหลืองของเราก็อยู่เนี่ยครับเอามาไว้ตรงนี้แล้วครับ นี่มีผักบุ้งอยู่นู่นครับ เนี่ยอีกตัวมันไปไหนวะ มีสองตัวครับเต่าเหลืองน่าจะอยู่ในดงในป่านี่แบบ มันอยู่นี่ ดูพี่เหินครับพี่เหินกินอาหารครับ เป็นโซนของเต่านะครับทำให้ใหม่นะครับทำให้ใหม่ คือเคลียร์เคลียร์พื้นที่ให้นะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกแล้วมันกินไม่ทัน ไม่ทันพวกเป็ดไก่นะครับก็คือว่าพวก อาหารที่ผมให้เต่าไปอย่างเงี้ยครับพวกพืชพวกข้าวสุกอย่างเงี้ยเป็ดมันกินหมดนะครับ <laughs> เป็ดกินหมดเต่ากินไม่ทันนะครับก็เลยมาไว้ตรงนี้ครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นบ่อของหอยเชอรี่สีทองนะครับผมเอาแหนมาให้ครับเขากินนะครับกินแหนอยู่ครับ สองสองบ่อนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บไข่ไปฟักอีกแล้ว นี่ดูกินอยู่ อาจจะมาดูปลาดุกกันครับปลาดุก เยอะครับมาดูครับ ตอนนี้บ่อบ่อมันชำรุดนะครับน้ำมันก็ไหลออกนะครับแต่ผมก็จะล้างล้างแล้วก็เดี๋ยวเรา แต่น้ำตื้นๆแบบนี้เราเลี้ยงกบได้นะครับเลี้ยงกบได้เดี๋ยวผมจะล้อมใหม่อีกทีครับเพราะว่ากบนี่ถ้าถ้ามีกบอยู่เนี่ยบางทีพวกงูพวกอะไรพวกนี้งูปลาพวกอะไรพวกนี้มันอาจจะเข้ามาครับ ปลาดุกก็ตัวพอใช้ได้ครับ อาหารนี่ก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับก็คือว่าบางทีเราก็ใช้พวก ไข่นะครับไข่ที่มันฟักไม่ออกนะครับ บางทีก็ต้มบางทีก็ไม่ต้มนะครับทุบๆให้นะครับก็เขาก็กินนะครับ หมดไปแล้ว หมดเลยไป ก็ได้เหลืออยู่หลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นน่าจะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็ผมไอตัวเล็กๆก็จะจะเอาไปปล่อยไว้อีกบ่อนึงนะครับไอตัวโตๆก็เดี๋ยวทำ บางทีอาจจะทำแบบ ปลาแดดเดียวเงี้ยครับปลาดุกแดดเดียวนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับพรุ่งนี้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ เดี๋ยวเอานี้เหลืออีกหน่อยให้ หอยเชอรี่ดีกว่านะ นี่ครับ ประมาณนี้ ไปแวะดูนกยูงกันสักหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเขาเรียกใกล้ผัดขนนะครับใกล้ผัดขนเขาก็จะถอดหางเขาเนี่ยเห็นหางยาวๆนะครับเขาจะถอดออกหมดเลยนะครับถอดออกหมดเลยมันจะเหลือสั้นแบบตัวเมียนั่นนะครับ มันจะเหลือสั้นๆแบบตัวเมียเลยครับตัวผู้นี่คือหางยาวๆนี่ เขาถอดทิ้งหมดแต่ผมต้องต้องต้องดูทุกวันนะครับแบบว่า แบบดูทั้งวันนะครับแบบเขาถอดเมื่อไหร่แล้วก็ไปเก็บออกมานะครับไม่งั้นเขาเขาจะจิกขาดหมดนะครับ อย่างปีที่แล้วผมก็เก็บไว้ได้เยอะนะครับแต่การเก็บของผม <laughs> ผมเก็บไม่เป็นนะครับไม่ได้พันอะไรไว้เลยมันก็เลยไม่ไม่สวยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเก็บไว้ดีๆนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับเด็กๆภายในฟาร์มครับหลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับเดี๋ยว แวะดูน้ำมาสักหน่อยครับฝนตกหนักนะครับ น้ำเต็มครับเต็มสระเลยครับ เนี่ยครับ ตรงนู้นแหวกแหวกไว้เพื่อที่จะ ให้อาหารปลานะครับตรงนี้ น้ำเต็มเลยครับ ไอ้ผักตบชวานี่ก็ขยายไวเหลือเกินนะครับดูครับ พามาอัปเดตเด็กๆนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนะครับพอสมควรนะครับ มีงานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มื้อรืนนี้ก็จะมีอบรมอีกสองวันนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตเด็กๆทุกๆวันเลยนะครับครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม ไอ้เต้า